หากภายในบ้านเราเลือกใช้สีส้มมากจนเกินไปจะส่งผลยังไงบ้าง วันนี้เรามาคุยกันดีกว่าครับ เพื่อนๆที่ทาบ้านสีส้มมีประสบการณ์ยังไงบ้าง คอมเมนต์มาพูดคุยกันข้างล่างได้เลยนะ สีส้มใช้ในบ้านได้ไหม สีส้มจริงๆแล้วเป็นสีที่ให้พลังงานบวกนะครับ แต่ถ้าเกิดมันใช้เยอะจนเกินไปอะแต่กลับกลายเป็นทำให้ห้องห้องนั้นไม่มีชีวิตชีวาน่ารำคาญ มันจะกระตุ้นพลังงานหยางแห่งความกระตือรือร้นจนเกินพอดีนะครับทำให้บ้านไม่เหมาะสำหรับการพักผ่อนในหลักฮวงจุ้ยสีส้มนั้นก็จะเปรียบดั่งธาตุไฟแทนความร่าเริงและอบอุ่น แต่ถ้าใช้มากไปพลังงานไฟก็จะล้นและเผาผลาญจิตใจของคนในบ้าน ในหลักสถาปัตยกรรมการที่คุณเลือกใช้สีใดสีหนึ่งแล้วทาสีนั้นทั้งห้องเลยน่าจะทำให้คุณทำลาย visual comfort ของห้องนั้นนั่นเอง ในหลักจิตวิทยาสีมีการระบุออกมาว่า สีส้มคือสีที่กระตุ้นประสาทสมองคุณตลอดเวลาทำให้คุณรู้สึกตื่นตัว แต่ถ้าสมองคุณโดนกระตุ้นซ้ำๆๆๆนะครับก็จะทำให้สมองคุณเหนื่อยล้าเกิดภาวะ over stimulation ผลก็คือจะทำให้คุณรู้สึกวิตกกังวลเบื่อหน่ายแล้วถ้าเกิดคุณไม่อยากให้สีที่คุณเลือกทำลายชีวิตคุณต้องทำยังไงดีล่ะก็ต้องปรึกษาเราสิครับ Feng Shui Architect เรารู้ว่าการเลือกใช้สีแบบไหนจะเหมาะสมกับฟังก์ชันไหนๆในบ้านของคุณ